นิยายเสียงเรื่อง หนูน้อยบ้านสวน โดยชมออน ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
บทที่สิบหก ฝึกดนตรีหฤโหด พ่อกับแม่ยอมรับว่าการจะเรียนดนตรีให้ได้ผล จำเป็นต้องฝึกซ้อมทุกวัน แม่ครูเห็นว่าการหาซื้อเครื่องดนตรีให้เด็กๆ คงยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ ก็เลยแนะนำให้พ่อแม่พาทั้งสองคนมาบ้านครูตอนเย็นทุกวัน วันละหนึ่งชั่วโมง เพื่อซ้อมให้คล่อง ถ้าเด็กๆเรียนไปจนก้าวหน้าสักระยะหนึ่ง ก็ค่อยซื้อเครื่องดนตรีไทย ลูกเกดได้ฟังก็หน้ามุ่ย เหนื่อยใจ จากเย็บถาดก็เป็นซ้อมดนตรีอีกแล้วเหรอนี่ แล้วจะเอาเวลาไหนไปเล่นกับเจ้าตั้งล่ะ แง่ ตาจ๋า ยายจ๋า ช่วยหนูด้วย หนูต้องซ้อมดนตรี อดเล่นกับเจ้าตั้งอีกแล้ว อ้าว ลูกจะไปซ้อมดนตรีทั้งวันทั้งคืนเลยหรือยังไง ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงกันนักเชียว ถึงได้บอกว่าอดเล่นกับเจ้าตั้งน่ะ ยายถามขึ้น ซ้อมหลังเลิกเรียน วันละชั่วโมงหนึ่งจ้ะยาย แหมยาย หนูอยากพักหลังเลิกเรียนนี่นา ลูกเกดต่อรอง เอาน่า ซ้อมเสร็จก็กลับมาเล่นกับเจ้าตั้ง แล้วก็พักก็แล้วกันนะ ยายจะทำขนมอร่อยให้กินหลังเลิกซ้อมนะ พอหนูเล่นได้เก่งๆ จะได้เล่นให้ยายฟังยังไงล่ะ ยายรอฟังอยู่นะ ยายเริ่มติดสินบนด้วยขนมของโปรด เย่ เอา หนูอยากกินขนม แล้วยายอย่าลืมที่สัญญานะว่าจะทำขนมอร่อยๆให้หนูกินหลังเลิกซ้อมน่ะ ลูกเกดอ้อนอย่างน่าสงสาร ได้สิ แล้วหลานก็อย่าลืมมาเล่นดนตรีให้ยายฟังด้วยล่ะ ยายชอบฟังดนตรีไทย เล่นให้เพราะๆด้วยนะ ยายสัญญา ได้เลย เดี๋ยวหนูเล่นให้เก่งๆก่อน แล้วจะมาเล่นให้ยายฟังหลายๆเพลงเลยล่ะ ลูกเกดซะอย่าง สบายอยู่แล้ว เด็กน้อยคุยอวดเสียเลย แม่ครูผกาใช้หลักสูตรสอนเด็กให้ซ้อมดนตรีที่ไม่เหมือนใคร โดยให้ไล่เสียงขึ้นลงอย่างเดียว และเพิ่มขึ้นทุกวัน วันแรกให้ไล่เสียงขึ้นลงสิบรอบ วันต่อมาเพิ่มขึ้นวันละห้ารอบ เมื่อครบสัปดาห์ เด็กๆก็มาเรียนเพลง ในขณะเดียวกันก็ต้องซ้อมไล่มือไปด้วยเหมือนเดิม โดยเหตุการณ์ระหว่างสัปดาห์ เราก็จะได้เห็นการซ้อมดนตรีที่บ้านครูซ้ำๆ โอ๊ยแม่ครูขา เจ็บนิ้วจังเลย หนูพอแค่นี้ก่อนได้ไหม ไม่ไหวแล้ว ลูกเกดโอดครวญ แม่ครูจ๋า ทำไมถึงได้เล่นแค่นี้ล่ะ ไล่เสียงขึ้นขึ้นลงลง น่าเบื่อจะตาย ทำไมไม่มีอย่างอื่นให้หนูบ้างล่ะคะ ซ่อนกลิ่นบ่นเบื่อหน่าย แม่จ๋า หนูไม่ไหวแล้ว เจ็บนิ้ว ปวดไปหมดเลย ไม่เรียนแล้วได้ไหม ลูกเกดทำตาแดงๆ มือขวาคลำนิ้วมือซ้ายที่แดงบวมน้อยๆ เอ้า ลูกเกด หนูมาแช่มือในน้ำอุ่น ในอ่างนี้ก่อนลูก น้ำอุ่นค่อนข้างร้อน จะทำให้หนูสบายขึ้น เจ็บน้อยลง ครูเอาหินกลมๆใส่ไว้ด้วยนะ เอามาบีบบีบเล่น นวดนิ้วไปด้วย แม่ครูผกาเอาอ่างน้ำมาให้แช่มือ พร้อมปลอบใจ เล่นจะเข้ระยะแรกๆ ก็ทรมานหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก็เก่งขึ้น อดทนอีกนิดนะลูก แต่หนูต้องซ้อมทุกวันด้วย ว่าแล้วก็หันไปหาอีกคน ซ่อนกลิ่นก็เก่งนะ อดทนดีด้วย น่าเบื่อก็ทนเอาหน่อยนะลูก การไล่เสียงไปมาแบบนี้แหละ ถ้าหนูทำได้แม่นยำ ถูกต้อง เวลาเล่นเป็นเพลง จะทำให้ได้เพลงที่เพราะมากเลยนะลูก หนูจะเล่นได้ดี ไม่มีสะดุดเลยล่ะ ส่วนแม่ก็คอยปลอบ เก่งมากเลยลูก เอานะ เดี๋ยวกลับบ้าน แม่ทำน้ำอุ่นแบบนี้ให้หนูแช่มือ หลังซ้อมทุกวันเลยนะ จะได้ไม่เจ็บ เดี๋ยวพอหนูเก่ง จะได้ไปเล่นให้ตากับยายฟังยังไงล่ะลูก แล้วพอโรงเรียนมีงาน หนูก็จะได้เล่นโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ หลังจากกลับมาถึงบ้าน ลูกเกดก็เริ่มโอดโอย แต่ดูเหมือนจะเป็นการออดอ้อนเสียมากกว่า ตา ยาย หนูเจ็บนิ้วจังเลย ไม่เรียนแล้วได้ไหมจ๊ะ ไหนบอกว่าจะมาเล่นให้ตากับยายดูยังไงล่ะ หัดไปไม่ทันไร จะเลิกแล้วหรอ ยายท้วงยิ้มยิ้ม มา มากินขนมก่อนดีกว่า ยายทำขนมมาให้กินหลังซ้อมตามที่สัญญาแล้วนะ ส่วนพ่อเมื่อได้ยินลูกสาวบ่นโอดครวญก็สอนว่า คนเรากว่าจะเก่งได้ ส่วนที่ยากที่สุดก็ตอนเริ่มต้นนี่แหละลูก ถ้าลูกผ่านขั้นตอนเริ่มต้นนี้ไปได้ เดี๋ยวเราก็เก่งแล้ว อดทนฝึกฝนไปนะ ถ้าทำอันนี้ไม่ได้ แล้วอีกหน่อย หนูจะทำอะไรสำเร็จได้ยังไง ก็ได้จ้ะพ่อ หนูจะพยายามนะจ๊ะ วันเรียนดนตรีวันแรกแบบจริงจัง ที่บ้านแม่ครูผกา เด็กหญิงทั้งสองก็ยิ้มหน้าแป้น โล่งอกที่ไม่ต้องฝึกซ้อมแบบเดิมจนเบื่อ เย้ ครบอาทิตย์แล้ว วันนี้เราจะได้เรียนเพลงแล้ว สองพี่น้องตะโกนอย่างดีใจ แหมเบาๆหน่อยก็ได้จ้ะ เด็กๆ เดี๋ยวครูต่อเพลงเบื้องต้นให้ก่อนเนาะ แล้วหนูก็ยังต้องไล่มือเหมือนเคยนะ จนกว่าจะเพิ่มถึงร้อยรอบ ฮะ ร้อยรอบเลยเหรอคะครู แล้วจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย ลดลงหน่อยเถอะค่ะ สองสาวน้อยต่อรอง อืม ครูลืมไปว่า เดี๋ยวนี้เด็กๆกิจกรรมมาก เอาอย่างนี้แล้วกัน ให้ไล่มือไปจนครบหนึ่งชั่วโมง ได้กี่รอบก็เท่านั้น แต่ให้ไล่มือทุกวันนะ แม่ครูบอก พร้อมกับเห็นเด็กๆทำตาเหลือก โอ้โห ตั้งชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย ก็ได้ค่ะ หนูอยากเก่งเร็วๆ จะได้ไปเล่นให้ตากับยายฟัง สองสาวบอก หลังจากนั้น แม่ครูก็ค่อยๆสอนเพลงง่ายๆ พื้นฐานให้ก่อน ให้มือ นิ้ว สมอง สามารถจำเพลง และเล่นประสานกันได้ดี ก่อนเล่นเพลงยากขึ้น พอเริ่มเล่นเพลงได้สักสองสามเพลง แม่ครูนัดให้ลูกเกดกับซ่อนกลิ่นมาที่บ้านตอนบ่ายวันอาทิตย์ สองสาวน้อยตื่นตาตื่นใจ เมื่อเห็นเด็กๆหลายรุ่น ทั้งรุ่นพี่ รุ่นเพื่อน และรุ่นน้อง มารวมกันอยู่บ้านครูมากมาย วิ่งเล่นกันเจี๊ยวจ๊าวไปหมด ครูตั้งโต๊ะยาวๆไว้ตัวหนึ่ง มีขนมนมเนยมากมาย และน้ำหวาน เครื่องดื่มสำหรับเด็กๆ และผู้ปกครองได้ดื่มกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ พอถึงเวลา แม่ครูก็เชิญชวนเด็กๆ และผู้ปกครองที่เล่นดนตรีได้ มาบรรเลงดนตรีไทยร่วมกัน ใครเล่นเพลงไหนได้ก็เล่น เพลงไหนเล่นไม่ได้ ก็นั่งฟัง กินขนม ดื่มน้ำ หรือคุยโม้กับเพื่อนไปตามเรื่อง บรรยากาศสนุกสนานเฮฮา จนกระทั่งเย็นๆ ถึงจะเลิกซ้อมกัน และแยกย้ายกันกลับบ้าน ก่อนกลับบ้าน แม่ครูก็ไม่ลืมที่จะนัดซ้อมครั้งต่อไป ในทุกวันอาทิตย์ตอนบ่าย ลูกเกดกับซ่อนกลิ่นได้ซึมซับบรรยากาศสนุกสนาน มีเพื่อนมากมาย ทำให้มีกำลังใจฝึกเล่นดนตรีให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ จะได้เล่นกับเพื่อนๆได้มากขึ้น และเผื่อเอาไปคุยโม้กับเพื่อนที่โรงเรียนได้ด้วย บางทีลูกเกดก็รู้สึกว่าที่ตัวเองกับน้องชอบมาเรียนดนตรีไทย ก็เพื่อจะได้มาเล่นดนตรี กินขนม หรือน้ำหวานพร้อมเพื่อนๆ แล้วก็ชวนกันเล่นซนที่บ้านแม่ครู ตามประสาเด็กในวันอาทิตย์ มันน่าสนุกกว่าเล่นกันสองคนที่บ้านเป็นไหนๆ ว่าไหมล่ะ แล้วเห็นว่าถ้าเล่นเก่งแล้ว แม่ครูจะพาไปเล่นดนตรีออกงาน ได้แต่งตัวสวยๆ ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียนอีกนะ แถมได้เงินกินขนมด้วย น่าจะดีไม่น้อย บทที่สิบเจ็ด นักดนตรีตัวน้อย สี่เดือนผ่านมา วันหนึ่ง ลูกเกดและซ่อนกลิ่นกลับมาจากซ้อมดนตรีที่บ้านแม่ครูผกา สองพี่น้องกระโดดโลดเต้นเข้าประตูมา ลูกเกดชะโงกหน้าไปทักเจ้าตั้งวัวตัวโปรด เข้ามากอดยาย กอดตา คนละที แล้วขอขนมกิน ยายก็บอกว่า กลับมาแล้ว ไปกินข้าว กินขนมก่อนไป ยายทำไว้ให้แล้ว แล้วอยากกินขนมก่อนกินข้าวล่ะ เดี๋ยวจะกินข้าวไม่ลง ยายบอกอย่างรู้ทัน แล้วกล่าวต่อว่า ได้ยินว่า แม่ครูจะพาไปออกงานแล้วเหรอ เร็วจริงๆเลย เพิ่งหัดเล่นได้แป๊บๆ ไปเล่นที่ไหน ยังไง เดี๋ยวตากับยายจะไปดูด้วย ตายายพูดพร้อมกัน เล่นที่งานฉลองประจำปีวัดใหญ่ค่ะ พวกหนูจะได้แต่งชุดไทยด้วย เล่นวันเสาร์นี้นะจ๊ะยาย อย่าลืมไปดูกันล่ะ ลูกเกดบอกยายอย่างภูมิอกภูมิใจ ยิ้มแฉ่ง ตาเป็นประกาย ปากก็ฮัมเพลงที่จะเล่นเบาๆ ขณะวิ่งไปเข้าห้องน้ำ หืม เล่นค้างคาวกินกล้วยเลยเหรอเนี่ย เก่งจริงแฮะ หัดเล่นแป๊บแป๊บเอง ตากับยายฟังแล้ว พูดกันเองเบาๆอย่างภูมิใจในตัวหลานน้อย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะยาย หลานจะได้ดีใจ ตาบอกกับยาย แล้วก็หันไปถามพ่อกับแม่ แล้วเด็กๆไปกันยังไง ไปพร้อมแม่ครู หรือไปพร้อมกันกับเราล่ะ เด็กๆไปพร้อมแม่ครูจ้ะ พ่อแม่และเด็กต้องแต่งหน้าแต่งตัว แล้วช่วยกันขนเครื่องดนตรีขึ้นรถ แม่ครูหัดให้เด็กๆรู้จักรับผิดชอบเครื่องดนตรีที่ต้องเล่นด้วยตัวเองจ้ะ อย่างจะเข้ก็ต้องเตรียมไม้ดีดจะเข้พกไปเอง คนตีขิมก็ต้องเตรียมพกไม้ตีขิมไปให้พร้อม แม่บอกกับตายาย แล้วเราจะออกกันไปกี่โมงล่ะ พ่อกับแม่จะได้แต่งตัวรอ ตาถาม ลูกแสดงตอนหกโมงเย็นจ้ะพ่อ เดี๋ยววันเสาร์สักบ่ายสามโมง เราค่อยเอารถออกกันไป เพราะเด็กๆไปอยู่กับแม่ครูกันตั้งแต่เช้า ทั้งแต่งหน้า แต่งตัว ทานข้าวกลางวันบ้านแม่ครูเลย แม่เตรียมข้าวใส่ปิ่นโตไปให้เด็กๆด้วยนะ แม่ครูให้ห่อข้าวไปให้กิน เด็กๆจะได้กินด้วยกัน สนุกด้วย อร่อยด้วย แย่งกันกินกับข้าว แม่ครูบอกว่าจะทำกับข้าวสมทบให้สักอย่างสองอย่าง แม่บอกตายาย แล้วมื้อเย็นล่ะ แสดงกันหกโมง เด็กๆหิวกันแย่ ยายถามยังอดเป็นห่วงไม่ได้ ไม่มีปัญหาจ้ะแม่ แม่ครูสั่งข้าวกล่อง เตรียมน้ำดื่มไปให้เด็กๆแล้ว เดี๋ยวเราก็ห่อข้าวไปกินกับเด็กๆด้วยกันก็แล้วกันเนาะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่ครูเตรียมขนมแห้ง พกไปเผื่อเด็กๆหิว แม่ตอบอีก พร้อมกับขำในความขี้เป็นห่วงของยาย ได้ได้ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวที่เด็กๆชอบไปให้ ทำหมูทอดไปเยอะๆ ให้เด็กๆแบ่งกันกิน จะได้มีแรงเล่นดนตรีเพราะๆให้ยายฟัง ยายวางแผนการทำของโปรดให้สองสาวจอมซนอย่างหมายมั่นปั้นมือ วันเสาร์ที่วัดใหญ่ ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงความสามารถในการบรรเลงดนตรีไทยของนักดนตรีไทยตัวน้อย จากบ้านครูผกา ในวงเครื่องสายผสมขิมค่ะ เราจะได้เห็นว่าเด็กไทยยุคนี้มีความสามารถเกินตัวจริงๆ ถึงแม้จะอายุยังน้อย แต่สามารถเล่นบรรเลงเป็นวงได้อย่างเพราะพริ้ง ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ พิธีกรประกาศ พร้อมกับมีเสียงปรบมืออย่างล้นหลามจากผู้ชม ทั้งที่เป็นผู้ปกครองเด็กๆ และผู้มาเที่ยวงาน ข้างบนเวที ลูกเกดประจำที่จะเข้ ซ่อนกลิ่นตีขิม ทั้งสองพี่น้องมือเย็นไปหมด ในใจนึกถึงคำที่แม่ครูผกาบอกก่อนขึ้นเวที ครูรู้ว่าทุกคนตื่นเต้น ใจเย็นๆนะ หายใจเข้าลึกๆลูก เราเล่นด้วยกัน ช่วยกันเล่น ช่วยกันจำ ไม่ได้เล่นคนเดียวสักหน่อย ทำให้เหมือนที่ซ้อมกันนั่นแหละลูก คิดเสียว่าเราเล่นกันสนุกสนุกกับเพื่อน อย่าไปสนใจเสียงรอบข้าง ยิ้มไว้อย่างเดียว ยิ้มสวยๆ มีความสุขกับเสียงเพลงนะลูกนะ ไม่นานนัก เสียงฉิ่งตีให้สัญญาณ เด็กๆพร้อมใจกัน กราบผู้ชม พร้อมกับนึกถึงครูบาอาจารย์ ตามคำสอนของแม่ครู การยกมือไหว้ กราบ ก่อนบรรเลง นอกจากเป็นการให้เกียรติผู้ชมแล้ว ยังเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ได้สอนเรามา นึกถึงพ่อแก่ที่เป็นต้นสายดนตรี ทำให้เรามีสมาธิในการเล่น แล้วยังเป็นสิริมงคลด้วยนะลูก หลังจากนั้นเสียงดนตรีวงเครื่องสายผสมขิมก็เริ่มบรรเลงขึ้นอย่างอ่อนหวาน ไพเราะ เรียกรอยยิ้มและเสียงปรบมือจากผู้คนที่มาชมงานดังเกรียวกราว เฮ้อ เสร็จสักที หนูลุ้นจะแย่ กลัวว่าจะหลุดเล่นไม่ได้ เล่นไม่จบ ในที่สุดก็ทำได้ ลูกเกดถอนหายใจอย่างโล่งอก หลังจากลงมาจากเวที เก็บเครื่องดนตรี แล้ววิ่งมาหาตายาย หนูก็เหมือนกัน มือเย็นไปหมด ยายจับมือหนูดูสิ เย็นเหมือนกับน้ำแข็งเลย มือแข็ง เกือบตีไม่ออกเสียแล้ว ซ่อนกลิ่นบอกกับยาย คนดูเยอะมากๆเลยเนาะ เก่งมากหลานรัก ตากับยายภูมิใจในตัวหนูทั้งสองคนมากเลย ตายิ้มอย่างภูมิใจ เห็นไหมล่ะ ตาอุตส่าห์แต่งตัวอย่างหล่อมาดูหลานรักแสดงเชียวนา หนูก็ว่า หนุ่มที่ไหนมาควงยายคนสวย ตานี่เอง ขอบคุณจ้ะ ตายายที่มาดูหนูแสดง ลูกเกดกับซ่อนกลิ่น พนมมือไหว้ตายายอย่างน่ารัก แล้วหันไปไหว้พ่อแม่ด้วย พ่อแม่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ให้หนูได้มาเล่นดนตรีไทย ได้สนุกกับเพื่อนอย่างนี้ แล้วถ่ายรูปหนูไว้ด้วยไหม หนูจะเอาไปอวดเพื่อน เด็กน้อยบอกพ่อแม่ด้วยความตื่นเต้น ว่าแล้วอดไม่ได้หรอกที่จะเอารูปถ่ายไปอวดเพื่อน เอาอย่างนี้นะ เห็นลูกได้แสดงแล้ว พ่อกับแม่จะให้รางวัล พ่อบอกพร้อมกับยิ้มขำในความอยากอวดของลูกสาว รางวัลอะไรจ๊ะพ่อ ขนม ตุ๊กตา หรือของเล่น หนูเอาตุ๊กตาบาร์บี้สวยๆได้ไหมจ๊ะ ลูกเกดถามอย่างดีใจ หนูเอาด้วย เอาตุ๊กตาบาร์บี้ด้วย เอาสีชมพู ซ่อนกลิ่นเรียกร้องตาม พอเลยทั้งสองสาว รางวัลที่พ่อว่า พ่อไม่ได้หมายถึงตุ๊กตา ตุ๊กตาพ่อจะให้ในโอกาสอื่น อย่างวันเกิด แต่รางวัลที่หนูเล่นดนตรีไทยกันได้นี่ พ่อจะให้เครื่องดนตรีประจำตัวทั้งสองคน จะได้เอาไว้ซ้อมที่บ้านได้ แล้วจะได้เล่นให้ตากับยายฟังด้วย ไม่ต้องไปดูถึงบ้านแม่ครู หรือรอเวลาออกงาน พ่อขัดอารมณ์อยากได้ตุ๊กตาของสองสาว พร้อมอธิบายเหตุผลที่ทั้งสองคนต้องยอมรับ โธ่ พ่อ ที่ไหนได้ นึกว่าจะได้บาร์บี้ กลายเป็นได้เครื่องดนตรีให้พวกหนูซ้อมที่บ้านนี่เอง แต่ก็ดีนะคะ จะได้เอาไว้อวดเพื่อนๆที่บ้านแม่ครูผกา ว่าหนูได้เครื่องดนตรีแล้ว ลูกเกดหน้าหมองลงนิดนึง ก่อนนึกได้ แล้วยิ้มออกมาใหม่ เดี๋ยวหนูไปคุยให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังด้วย ว่าหนูได้ออกงาน ได้เครื่องดนตรีของตัวเองแล้วด้วย เย้ เสียงเพลงดังขึ้น พร้อมๆกับมีการแสดงร่ายรำมโนราบูชายัญอยู่บนเวที ทำให้ทั้งครอบครัว โดยเฉพาะลูกเกด อดที่จะสนใจไม่ได้ สวยจัง ลูกเกดพึมพำ ทั้งครอบครัวของลูกเกดชวนกันนั่งดูการแสดงที่จะมีบนเวทีต่อไปอีก ยายคอยถือพัดกระพือให้หลานคนเล็ก พ่อกับแม่ก็มองบนเวทีอย่างเพลินใจ คนที่รำมโนราหน้าตาคุ้นๆจัง สวยเสียด้วย ลูกเกดพูด พร้อมกับสาวเท้าเดินไปใกล้เวทีเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับพยายามมองหน้านางรำให้ชัด และแล้วดวงตาของลูกเกดก็เต็มไปด้วยความตกใจ แปลกใจ ยินดี และปลื้มใจไปพร้อมๆกัน